ร้านเติมเกม CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย รับเติม One Punch Man ราคาถูก มีแพ็คต่างๆให้เลือกมากมาย เติมเกมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มอะไหล่ rate up นะครับ ตอนนี้เนี่ยเกมได้อัปเดตวัสดุวิจัย rate up มานะครับ นี่เลย นี่กดไป เราจะสุ่มหาเป็นคอของเด็กนะครับ พลังแห่งปัญญานะ ผมก็ดองตั๋วมา หกร้อย ใบแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มกันเลย อันนี้เปิด ห้า เท่าไปเลย ไป ได้เป็นคอกบฏ คอยีน โซบัญญา น่าจะต้องใช้อันนี้นะครับ ของเด็กอันใหม่นะ เพราะอันนี้น่าจะเด็กคอเด็กเก่านะ ไป เปิดต่อเลย ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ ได้คอปู่บอมหรือเปล่า ดาวเด่น ไม่ได้ของเด็กเลยว่ะ ไปสุ่มต่อไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้เนี่ยเกมก็มี rate up มานะ ผมก็เลยมาสุ่มนะ มันมี rate up แล้วก็พร้อมกับเลือกไอ้นี่ได้เลยนะ สิ่งที่ต้องการตอบอัพขึ้นด้วย ผมก็เลยมาสุ่มเลย และแถมได้เศษอันนี้เอาไปแลกการ์ดอัพดาวได้อีกนะครับ ก็จัดไปเลย เดี๋ยวสุ่มทีเดียวให้หมดไปเลยแล้วกันนะครับ รีบสุ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูทีเดียวนะครับว่าได้มาเท่าไหร่บ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปอัพกันให้ดูสดๆเลย แล้วเดี๋ยวคลิปไม่รู้ว่ามันจะถึงคอเด็กเวลสี่หรือเปล่านะครับ ถ้าถึงเวลสี่เนี่ย เดี๋ยวมารีวิวคอเด็กเวลสี่อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมก็ไปดูก่อน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้นะครับ <coughs> ไป สุ่มไปเรื่อยเลย โอเค ก็หมดแล้วนะครับ เราก็ได้ชิ้นส่วนนี้มาเยอะเลยนะ มีหกร้อยแปดอันแรกการรับดาวได้ยี่สิบห้าอันเลยนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูที่กิจกรรมนะครับ <coughs> นี่สุ่มไปสิบครั้งจะได้เป็นเศษกระบองเหล็กมาด้วยนะครับ ได้ของประมาณนี้เลย ได้กล่องเลือกได้ด้วยนะครับ โอเค ได้เพชรสีสันด้วยนะ เอาไว้แลกพวกของต่างๆได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็มีรางวัลอันดับด้วยนะครับ สำหรับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงสิบ สิบเอ็ด ถึงยี่สิบ ก็จะได้แค่เศษนะ หนึ่งถึงสิบ จะได้เป็นเพชรดาวเพชรนะครับ <coughs> เอาไว้แลกฉากพื้นหลังนะ นี่ผมก็เหมือนจะเป็นคนเดียวที่สุ่มนะครับ ไม่น่ามีใครสุ่มถึงหกร้อยมั้งครับ เซิร์ฟเจ็ดร้อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของร้านค้าที่เกมเอามาขายนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าซื้อแค่อันนี้นะ ซื้อผมก็ซื้อรายวันพอแล้วนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่สายเติมอะไรมาก ซื้อแค่รายวันแบบผมพอแล้วนะครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ย ยังไงก็ไม่น่าคุ้มนะครับ ผมก็ไม่ซื้อนะ ผมซื้ออันนี้กับอันนี้พอ <coughs> ไปรับรางวัลกันเลย ได้เพชรสีสันมา สิบ เม็ด เศษเมทัลแบตสิบหก เศษเลยนะครับ ได้ของค่อนข้างเยอะนะ นี่ครับ แล้วก็สามารถตั๋วหาตั๋วอะไร supply เนี่ยได้จากอันนี้ได้เลยนะครับ เกมแจกฟรีหมดกิจกรรมน่าจะ หก วันนะครับ นี่เลย ทำ quest สะสมไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถรับได้ <coughs> น่าได้สักสิบใบปะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบใบฟรีนะครับ แล้วก็ดองไปเรื่อยก็ได้นะครับ รอ rate up ครั้งหน้านะ ที่ผมสุ่มเนี่ย เพราะว่าจะเอาอันดับด้วยนะครับ เพราะว่าอันดับเนี่ยได้มาทีละสิบเม็ดนะ ของครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นกิจตั๋วม่วงสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะครับ ทำให้ผม ผมสุ่มไปเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่ว่าได้อันดับหนึ่งนะ เพราะไม่มีใครสุ่มเลยนะครับ อันนี้ผมก็สุ่มไปอีก น่าจะได้ น่าจะไม่มีใครสุ่มมั้งครับ ก็น่าได้อันดับหนึ่งก็เป็นยี่สิบอันนะครับ ส่วนนี้ครับ มันก็จะเอามาแลกพวกฉากพื้นหลังนะ ฉากพื้นหลังก็จะบวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ แตกต่างกันไปในแต่ละอันนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแลกอะไร น่าจะอีกนานอยู่นะครับ เดี๋ยวดองไปเรื่อยก่อน พอครบเดี๋ยวดูอีกทีก่อนว่าจะแลกอะไรนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อน เปิดของไปก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ <coughs> รับคงรับของอะไรก่อน นี่ครับ ก็เป็น quest สุ่มวัสดุวิจัย ผมได้อันสุดท้ายเลยเว้ย ได้เป็นชุดโซนิกเลย เด็กหนุ่มเกเร นินจาเกเร <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปอัพให้ดูกันเลยดีกว่า ไปเลย ไปที่เฮาส์นะครับ <coughs> ไป ไปที่เฮาส์ เข้าไปที่ห้องวิจัยนะครับ เดี๋ยวนะ เอาอะไรออกดีวะเนี่ย พลังทะเลลึก มันเอา ยุงก็เวลสามซะด้วย เอาเป็นบาคุซันออกแล้วกันนะครับ ใส่เป็นเด็กเลย ไป อัพไปเลย อัพไปเวลสี่ก่อน เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่า เวลนี้ห้าเลยเว้ย ของอัพพอหรือเปล่า โอเค หัวนี้ไม่พอว่ะ มีเลือกอยู่ เลือกไปเลยแล้วกันนะครับ ไปอัพเวลสี่ไป <coughs> อันนี้ก็พอไหมนะสองสามสี่โอเคพอว่ะ เอาไปหนึ่งสองสามสี่พลังก็เด้งมายับยับเลยนะครับ โอ้โห ไปทะลวงวิจัยไปครับ อันนี้เลเวลหนึ่งหลังจากเปิดใช้ skill call ใดๆของจักรวรรดิเด็ก หลังจากตัวละครฝ่ายตอนเคลื่อนไหว จิตลบเพิ่มขึ้น แปดสิบ แต้ม ไปกดอัพไปทีนึง <coughs> พลังเด้งขึ้นมาเท่าไหร่โอ้พลังไม่เด้งนะครับ ไปอัพอีกขั้นหนึ่งอุ้ยพลังเด้งแสนสองเลยนะครับ บวกอัตราต้านทานบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะ อ๋อที่ขั้นแรกไม่เด้งเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่ามันหลังจากตัวละครเคลื่อนไหวเนี่ยมันเพิ่มจิตลบเฉยๆนะครับ ไม่ได้เพิ่มเอฟเฟกต์อะไร <coughs> ไปเอาไปโอ้โหเด้งมาอีกแสนสองนะครับ สุ่มคอเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะ มันเด้งบวกพลังเยอะมาก แถมปลดคออะไรด้วยนะครับ นี่ได้ skill call ใหม่มาแล้ว เอฟเฟกต์ขั้นต้นทุกรอบจะได้รับพลังงาน สาม แต้ม จัดทีมอาวุธหนึ่ง สายต่อสู้หนึ่ง เทคนิคเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งปะแล้วก็เอฟเฟกต์ขั้นสูงนะครับ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ทั้งทีมได้รับชำนาญยืดหยุ่นอย่างถาวร ก่อนเริ่มต่อสู้ทั้งทีมได้รับทนทาน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของค่าสูงสุด เอช พี เปอร์เซ็นต์ของตัวเอง ไม่ได้รับผลกระทบจากอัตราโล่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคอเด็กเวลสี่นะ โอ้เวลสิบนี่ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เราไม่น่าไปถึงนะครับ ผมไม่น่าถึงครับ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค คอเวลสี่ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ <coughs> เอากดไปโดนกาโร่กดแพ็ครูนดีกว่า ขออนุญาตกดแพ็ครูนก่อนเลย นี่ กดไปเลย ผมกดแพ็ครูนสามแพ็คเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปอัพหัวใจอนันต์กันดีกว่า แป๊บนึงนะ เอ่อ หัวใจอนันต์ เอ้ย มันอยู่โบนัสปะอ๋อ อยู่ไหนวะ นี่ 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 การ์ดรูนถาวรนะครับ แลกหัวใจอนันต์ไปเลย ไป เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าพลังเราจะไปถึงเท่าไหร่นะ ตอนนี้พลังผม ยี่สิบสามล้านแปดแสนนะ อันนี้เป็นทีมหลักที่ใส่ดันพลังแล้วก็ <coughs> ไม่ได้สับกลยุทธ์นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ยี่สิบสาม ล้าน พี่ก๊อตตัวเดียวก็ ห้า ล้านนะครับ กาโร่ สี่ล้านแปด โซนิก สี่ล้านสี่ กระบองเหล็กเกือบ สี่ ล้านละ เจนอส สาม ล้าน เด็ก สอง ล้านนะครับ <coughs> ไป เดี๋ยวเราไปอัพกันเลย โป้งไป เด้งมาแสนสามนะครับ เราพอเราปลด rune ulti เนี่ย เราก็จะสามารถใส่เม็ด rune ได้นะ นี่ผมก็เตรียมไว้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นเม็ด rune สีขาวนะครับ ใส่เม็ด rune สีขาวไปก่อน อุ้ยพลังเด้งมาล้านหนึ่งป่ะเนี่ย ล้านหนึ่งหรือแสนหนึ่งวะ เดี๋ยวลองใส่เม็ด โป้งหน่อยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน เล่นอีกล้านหนึ่ง อุ้ยยี่สิบหกล้านแล้ววะ ตอนนี้ผมก็พลังยี่สิบหกล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ศึกดวลทวยเทพกันบ้างดีกว่า หลายคนอาจจะอยากเห็นนะครับศึกดวลทวยเทพ ตอนนี้ผมก็เป็นอันดับที่หนึ่งนะ ศึกดวลทวยเทพก็รวมตั้งแต่หกเก้าหกนะครับ นี่อันดับหนึ่งของหกเก้าหกพลังสิบหกล้านนะครับเวลแปดสิบ ในวันอาทิตย์นี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็น่าจะได้เจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมพลังยี่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ทีมเต็มนี่หว่า เดี๋ยวผมใส่ทีมเต็มไปสู้ให้ดูนะครับ นี่ยี่สิบหกล้าน อ๋อ ใส่เป็นโกเฮสึก็ยี่สิบห้าล้านนะครับ นี่พลังของคอเด็กเวลสี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราโชว์พลังคอเด็กเลยดีกว่า แต่ว่าใส่พิกอตมันไม่ได้โชว์เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอเซตตัวกัน เอ่อ จัดยังไงดี เอาพิกอตออกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันไม่ได้โชว์นะ เดี๋ยวตัวอื่นไม่ได้โชว์นะครับ ทีมเขาตายหมดเลย พิกอตมันแรงเกิน ไป เดี๋ยวเราลองสู้ให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ เจอคนพลังเก้าล้านนะ นี่อันดับสอง ของ โซนผมนะ มันมีสองโซนเนาะ ผมเลือกโซนที่มัน เป็นพาสามอาวุธสามดาวนะครับ มันก็เลยเขาก็น่าจะอยากลองเล่นนะ ผมอยากเห็นอันติกระบองเหล็กนะ ก็เลยว่าเลือกโซนนี้แหละ โซนิกผมได้เปิดก่อนนะครับ ผมยัดความเร็วมาค่อนข้างเยอะนะ โซนิกเปิดไปก่อนเลย อันนี้ไล่โจมตีของกาโร่นะครับ มันเลยเบาๆ สองล้านห้ากระบองเหล็กไล่โจมตีไป เนี่ยครับ เอฟเฟกต์มันค่อนข้างสวยนะครับ กระบองเหล็กเนี่ย ผมโคตรชอบเลย กระบองเหล็กผมไล่ตบไป ร้อยสามสิบสี่ล้านนะครับ ทีมเขานอนไปสองตัว กาโร่ผมปล่อยหมัดไป สี่ร้อยเก้าสิบล้าน เขาเหลือกาโร่แค่ตัวเดียวแล้วนะครับ นี่ครับ ulti เด็กผมไม่มีเหมือนกันนะ <coughs> นี่ ulti เกียโร buff damage ให้ทั้งทีมนะครับ กาโร่เขาปล่อยหมัดกลับมา สามสิบเอ็ดล้าน โซนิกผมก็มีของทองประมาณสามชิ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังหาของทองชิ้นที่สี่ไม่ได้นะ ขาดเครื่องประดับนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไล่หาของทอง speed ที่เอาไปทำเป็นเซต อะไรอ่ะ เขาใช้เซตอะไรกันนะ เซตพลังไฟป่ะครับ เออ เดี๋ยวก็ต้องไล่หาไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้อันดับหนึ่งตัวเต็งในศึกดวลทวยเทพในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะเป็นคุณยูโรเก้าเก้าสองนะ เขาพลังสิบหกล้าน speed เขาก็ไวกว่าผมด้วยนะ ผมลองไปสู้ในไต่เขาอะ ในไต่เขาเนี่ยผมโดน คุณซินิสเตอร์เอ็กนะครับ อีกคนหนึ่งที่โดนเปิดก่อน แต่ว่าผมก็ยังชนะได้อยู่นะครับ เพราะกระบองเหล็กน่าจะ part สอง ก็เลยชนะหรือเปล่า เพราะว่าเขามีซอมบี้แมน ยู อาร์ นะครับ ผมยังไม่ได้ทำซอมบี้แมนนะ เพราะหินตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ หินหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ดองหินไว้ทำกระบองเหล็กมานะ จอนี้ก็ turn ที่สี่แล้วนะครับ กาโร่มันค่อนข้างนานนะครับ meta นี้มันผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ meta นี้เนี่ยมันวัดกันที่สามตัวจริงๆอะ โซนิก กาโร่ กระบองเหล็ก ตามนี้เลยอะมันแบบ มันเล่นกันสามตัวครับ จริงๆพอหลังๆมันก็จะเหลือแค่กาโร่กับกระบองเหล็กเนาะ แล้วพอกาโร่ตายก็กระบองเหล็กก็กลับมาฟื้นฟาดกันไปฟาดกันมาเนาะ กระบองเหล็กใครได้ตีเยอะกว่าถึกกว่าก็น่าจะชนะเนาะ หรือว่ากระบองเหล็กใครเร็วกว่าก็ชนะเลยปะ น่าเร็วกว่าชนะเลยนะ ถ้าเกิดว่า พลังเนี่ย ไม่ได้ห่างกันมากเร็วกว่าก็ชนะเลยนะครับ ถ้าพลังมันห่างกันโดนฟาดไปก่อนก็น่าจะชนะอยู่ปะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกรีวิวกระบองเหล็กให้ดูนะครับ เดี๋ยวรีวิวอาวุธเฉพาะกระบองเหล็กด้วย โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละ ตีกันไปเรื่อยๆ รอ turn เจ็ดนะครับ โป้งกาโร่ไปหมัดไป ร้อยยี่สิบล้าน กาโร่ผมก็ปั้นค่อนข้างสุดแล้วนะ เหลืออาวุธเฉพาะสามดาว มาทำเท่ๆเนาะ โซนิกตีไม่เข้านะครับ ตัวนี้กาโร่ปล่อยหมัดไป ไล่โจมตีนะครับ สามล้าน กระบองเหล็กไล่โจมตีอีกสามล้าน กาโร่เขาตาย กระบองเหล็กเขาฟื้นกลับมาฟาดคืนนะครับ แสนเก้าหรือล้านเก้าวะนะ โป่งฟาดมาสามแสน ฟาดอีกที โป่งห้าแสน สะท้อนตาย กระบองเหล็กเขาก็เกิดมาฟาดอีกละ แสนสาม ฟาดอีกละ ก็น่าโดนสะท้อนตายปะ โอ้ฟาดไม่หยุดเลย กระบองเหล็กฟาดไม่หยุดเลย สะท้อนตายเกินมาอีกละ คนนี้ก็น่าจะกระบองเหล็ก part สองหรือเปล่าแบบนี้ ตายเกินใหม่ไม่หยุดเลย สะท้อนไหม โอ้โห ยังฟาดอีก ฟาดไม่หยุดเลยนะครับ สะท้อนตายไป โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย meta นี้ก็สามตัวนี้เลยนะครับ หลักๆเลย เดี๋ยว late game มันก็เหลือแค่กระบองเหล็กนะ ถ้าพลังสูสีกันเนี่ย มันก็จะวัดกันที่กระบองเหล็กนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากให้ รีวิวอะไรหรือว่าทำอะไรก็สามารถบอกได้นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ